ร่ก็ไม่รู้นะครับ สมัยนั้นวัน แปดสิบบาทเก้าสิบบาทนะครับ ไอ้นิลวัฒน์เนี่ย ก็จะไป แต่ดุษฎีนี่เจ้าลูกโม่นี่เขาจะอ่านหนังสืออยู่ นิลวัฒน์นี่ก็จะไปนะครับไป ไปแจกแผ่นปลิว แล้วก็ได้เงินมานะครับ ผมสอนลูกว่าอย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา ชีวิตเราต้องสู้ลูกถ้าไม่สู้นี่มันจะ ไม่พบความสำเร็จ นะ สู้ให้สุดแรงสุดกำลังเรานะครับ เขาก็ไปแจกใบปลิวฮะเสาร์อาทิตย์ก็ไปแจกใบปลิว ตอนหลังเขาอยากจะค้าขายบ้าง ผมก็บอกให้เสนอโปรเจกต์มาสิว่าจะทำการค้าอย่างไร จะค้าขายอะไร เขาก็บอกจะไปรับของที่โบ